วันนี้โชคดีเลยค่ะป้าเต่าจับนกในสนามได้ตัวหนึ่งเอามาให้นำป้าเต่าบอกว่าเป็นลูกนกเอี้ยงนะคะ ซึ่งตรงนี้นำต้องจับเขาไว้ในรูปแบบนี้ก่อนเพราะว่าเขาไม่สามารถบินได้เองแล้วเขาก็กระโดด หนีเราป้าเต่าเขาก็เลยตะครุบจับได้ เดี๋ยวนำจะลอง เลี้ยงเขาไว้ในกรงสัก 2-3 วันนะคะ ให้อาหารเขาเผื่อเขาจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเราก็จะเอามาปล่อยในสนามนี้อีกละค่ะ อันนี้คืออยู่ในสวนวิภาภิรมย์นะคะ ในสวนที่นำออกมาวิ่ง ในช่วงเย็นๆบ่ายๆทุกวันนะคะ จับลูกนกเอี้ยงได้ด้วย วันนี้เขาน่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวนำไม่รู้ซูมเข้าไปได้แค่แต่ตอนนี้น้ำต้องล็อกตรงคอเขาไว้หน่อยนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาหนีเขาถ้าเขากระโดดหนีเนี่ยน้ำจะจับเขาไม่ทันแล้วน้ำจับสัตว์แบบนี้ไม่เป็นค่ะ